ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญไว้ว่า อะทาสิเม อะกาสิเม ยาติมิตตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกตะมนุสลัง เมื่อหัวระลึกถึง ผู้นี้เป็นแม่ ผู้นี้เป็นพ่อ เมื่อท่านจากไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศเป็นส่วนกุศลไปให้ เพราะระลึกถึงว่าท่านเคยให้สิ่งนี้แก่เรา เคยทำสิ่งนี้แก่เรา วันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นวันครบรอบ 15 วัน แห่งการจากไปกับของคุณโยมสำรองเอี่ยมสะอาด โยมมารดาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้บำเพ็ญกุศล เป็นการภายใน ให้ดวงวิญญาณของคุณแม่ สำรองเอี่ยมสะอาด เมื่ออยู่ พระเดชพระคุณก็เลี้ยงกาย เมื่อท่านจากไปก็เลี้ยงวิญญาณ เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา แม่สำรองเอี่ยมสะอาด สมัยที่มีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสทำบุญที่วัดไตรมิตรวิทยารามเสมอ สร้างบุญกุศลใหญ่ๆเสมอ เมื่อจากไปแล้ว ก็มีการ บำเพ็ญกุศลไปให้ เฉกเช่นในวันนี้ มีอาหารหลากหลายเลย อาหารจากเซเว่นอีเลฟเว่น เป็นอาหารสำเร็จรูป นอกจากนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ปลาทูซาเตียะ ทองม้วนสด และก็มะม่วง ทั้งหมดทั้งมวลรังสรรค์ด้วยความ อร่อยอร่อย ยังประโยชน์ให้สำเร็จกับพระภิกษุสามเณร ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเป็นเรื่องยาก ที่จะได้มีโอกาสเจริญสามัคคีรสเพล กับอาหารที่มีรสชาติอย่างนี้ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพรัง ขอบุญกุศลทั้งหมดนี้ ที่คณะบุตรธิดา นำโดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี พร้อมด้วยน้องๆได้บำเพ็ญกุศลไปให้ ด้วยการ สวดพระพุทธมนต์ ด้วยการถวายภัตตาหารเพล แต่ละรูปแต่ละท่านจงเป็นวิบากสมบัติ แก่คุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาดผู้จากโลกนี้ไปแล้วครบ15 วัน สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ